กินรี เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นนก มีปีกสามารถบินได้ ในตำนานเล่าว่า มีนางกินรีทั้งเจ็ดจะลงมาเล่นน้ำที่สระอโนดาต กลางป่าลึกในทุกๆ7 วัน นางทั้งเจ็ดก็จะลงมาเล่นน้ำ เหล่านางกินรีทั้งเจ็ดเป็นธิดาของท้าวทุมราช เหล่านางกินรีทั้งเจ็ดจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเหมือนกัน และมีความสะสวยเป็นที่ต้องตาต้องใจของชายหนุ่มมวลมนุษย์ และคนธรรพ์ เมื่อเหล่านางกินรีและกินนรลงมาเล่นน้ำ ก็จะถอดปีกเก็บไว้ เพื่อป้องกันปีกเปียก เหล่านางกินรีทั้งเจ็ดธิดาของท้าวทุมราช มีนามว่า พี่คนที่หนึ่ง มีนามว่า แก้วเกษินี มีอุปนิสัยสุขุม เรียบร้อย มีเหตุผล ชอบอ่านหนังสือ พี่คนที่สองมีนามว่า ศรีจุลา มีนิสัยห้าวหาญ ทำตัวแบบผู้ชาย มีความยุติธรรม ชอบปกป้องผู้อื่น และรักพี่น้องเท่าๆกัน นางที่สามมีนามว่าพิมพารัตน์ ขี้โวยวาย ขี้ฟ้อง จอมโมโห ชอบหาเรื่องจับผิดคนอื่น โดยเฉพาะมโนรา น้องคนสุดท้อง นางที่สี่ ภัทราวดี นิสัยขี้ประจาน คอยสนับสนุนพิมพารัตน์ ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น นางที่ห้า มณีการ มีนิสัยเข้มแข็ง ชอบสอนคนอื่น มีความอบอ้อมอารี ชอบวางแผนกวนๆ อุปนิสัยคล้ายๆกับแม่ และมีความสุขุม อ่อนน้อม นางที่หก สุมานสิยะ มีอุปนิสัยเรียบร้อยอ่อนหวาน ใจอ่อน ขี้สงสาร จะคอยห้ามปรามเมื่อมีการทะเลาะวิวาทกัน คนสุดท้าย เป็นน้องสุดท้อง มีนามว่ามโนรา มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความกล้าห้าวหาญและเด็ดเดี่ยว พร้อมทั้งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ในตัว นิสัยคล้ายๆกับเมรี ซึ่งมโนราจะเป็นที่รักของท้าวทุมราช ซึ่งนางกินรีเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ซึ่งมีอยู่ในวรรณคดีไทย ซึ่งไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่ารูปร่างที่แท้จริงของนางกินรีนั้นเป็นเช่นไร แต่จากภาพในภาพวรรณคดี นางกินรีจะมีรูปโฉมงดงาม ท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นนก มีปีกและก็สามารถบินได้ มีผิวพรรณขาวเนียนละเอียด ผุดผ่อง มีกลิ่นกายที่หอมละมุน ชวนให้หลงไหลเมื่อชายใดได้กลิ่นของนางกินรี และเมื่อพรานป่าได้เยลโฉมอันงดงามของนางกินรี จึงได้เกิดตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระสุทนมโนรา ในตำนานยังเล่าอีกว่า นางกินรีบินไวอย่างสายฟ้า สิ่งเดียวที่สามารถจะจับนางกินรีได้ นั่นก็คือบ่วงบาศของพญานาค ซึ่งในตำนานนายพรานเฒ่าก็ได้ไปขอบ่วงบาศจากพญานาคราช เพื่อมาจับนางมโนราไปถวายพระสุทน จึงเป็นที่มาของพระสุทนมโนรานั่นเอง